ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตของ Minecraft ตัว The Wild Update หนึ่งจุดสิบเก้า Snapshot 22w13a นั่นเองนะครับ Allay มาแล้วครับ ใน Java นะครับ Allay มาแล้วนะฮะ แล้วเวลาเราจะหา Allay เนี่ย ก็เหมือนกับใน Bedrock เลยครับ นั่นก็คือมันอยู่ในห้องกรงขังของอ่า Pillager Outpost ครับ หรือไม่ก็ในคุกที่อ่า Mansion นะครับ Woodland Mansion นะครับ นี่แต่ด้วยความที่ว่าผม <laughs> ผม error กับไอ้ snapshot เวอร์ชันนี้มันทำทำผมคอมระเบิดไปรอบหนึ่งตอน ที พี ผมก็เลยอ่าต้องใช้วิธีนี้แทนนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดดูอีกทีนึงปุ๊บ เนี่ยเห็นป่ะมันจะมี Allay โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผมตอนที่กรงแบบนี้มันเกิดเนาะอ่าแต่ว่าของ Woodland นี่ผมทำไม่ได้ไม่รู้ทำไม นะครับ มันมันไม่เกิดแหละ แต่ว่าคือข้างในเนี่ยมันมี Data Structure บอกว่า Group of Allay นะครับ ก็คือคงน่าจะตั้งใจให้ Allay มันเกิดข้างในเนี้ย เออ เนาะ แต่ว่ามันมีปัญหาอะไรไม่รู้ของผมนะครับ หรือผมใช้งานในตัว Structure Block ไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับผม เอาเป็นว่าน้องมาแล้ว และสถานที่ที่ให้ไปตามหาน้องได้ก็คือกรงขังของ Pillager Outpost กับในคุกของ Woodland Mansion นะครับผมป่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ อันนั้นก็จะเป็นของ Ancient City ที่มาแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนึงครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ Allay กันก่อนดีกว่านะครับ ผมไม่แน่ใจทำไม Allay มัน despawn หายไปหรือไง เพราะก่อนหน้านี้เมื่อกี้ผมมาตรงนี้รอบหนึ่งแล้วแล้วมันหายไปเลยนะครับ หลังจากที่ผมออกไปห่างๆนะครับ ก็ Allay นะครับ ใน Java Edition นี่ก็มีฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ เหมือนกับใน Bedrock Edition เลยนะฮะ น้องก็จะบินน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องไม่ถือของน้องก็จะบินไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็บินหายไปตามกาลเวลา น้องบินแบบไร้ทิศทางมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคุกกี้ให้น้อง น้องก็จะโอ้ว้าว นี่ฉันจะบินตามคนที่ให้คุกกี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยไหม เหมือนน้องบินตามนะแต่น้องบินช้ามากนะครับ เนี่ยค่อยๆมาค่อยๆมา สิ่งที่แตกต่างจาก Bedrock นะฮะนั่นคือน้อง Allay มีเสียงนะครับผมใน Java น้องมีเสียงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเสียงให้ของหยิบของคืนหรือว่าเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มีเสียงตอนตายตอนโดนตีอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าที่จะเหมือนกันก็คือถ้าน้องถือของอยู่เราตีไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดว่าเอาของออกแล้วตีน้องเนี่ย น้องก็ไม่ drop อะไรนะครับ แม้แต่เลเวลก็ไม่ drop นะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเผลอตีน้องตายนะฮะ สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือเราสามารถที่จะใช้เชือกจูงน้องได้ น้องเป็นทาสของแท้เลยครับ ทีนี้ผมผมอยากจะเห็น fan art อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็น request ของผมนะ ขอ fan art เอ่อแบบ Allay in real life แล้วก็ถูกผูกเชือกอะได้ไหมมีใครพอจะวาด fan art แบบนั้นให้ได้มั้ง โอเคนะครับ เราสามารถที่จะจูงน้องมาได้ไปไหนตอนไหนได้นะแต่ปกติน้องก็จะเดินบินตามอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วไงเออ เจ้าใส่เรือก็ได้นะ เรือถ้าเรามีเรือนะ อ่ะ นี่น้องบินครับน้องก็เลยไม่ติดเรือเอาเป็นว่าน้องลงเรือได้นะครับอ่ะแล้วก็ถ้าน้องถือของแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราโยนมีของตกอยู่ปุ๊บน้องก็จะมาเก็บ และน้องก็จะเดินมาให้เรา เหมือนจะมี delay อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผม อ่าเห็นไหมก็โยนให้นะครับทีนี้ อ่าใช้ note block ถ้าน้องได้ยินเสียง note block ในระยะ สิ่งที่แย่ของ Java คือมันไม่มีเสียงไม่มีเขาเรียกว่ามีแอนิเมชันตอนที่เสียงจาก note block มันพุ่งหาตัวน้องอ่ะ ปึ๊บแล้วน้องก็จะมาโยนให้นะครับ นี่นี่ อ่าพอพอหยิบของขึ้นมาปุ๊บน้องก็จะมาโยนใส่กล่อง note block ปัญหาคือทิศทางในการโยนของกล่อง note block อ่ะน้องโยนแบบ <laughs> น้องโยนต่ำมากถ้าทุกคนกลับไปดูในคลิปของ Bedrock Edition น่ะตัว Allay มันจะโยนสูงมากทำไมมีหมูมาอยู่ในเรือ ตอนที่พี่รีวิว Allay ในอ่า Bedrock เนี่ยพี่จะวาง hopper ไว้ข้างบนนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเจ้า Allay ใน Java มันโยนต่ำก็เลยต้องวาง hopper ไว้ด้านล่างเป็น Minecraft with Hopper ด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Allay นะครับน้องน่ารักมากเลยนะฮะทีนี้เราพูดถึงไอ้ตัว Minecraft with Hopper ก็เลยต้องขอพูดหน่อยละกันนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าตีมันแตกเดี๋ยว Minecraft with Hopper จะแตกออกมาเป็น Minecraft อันนึง Hopper อันนึงใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคุกกี้ที่น้องโยนใส่เนาะ Minecraft with Hopper drop เป็น Minecraft with Hopper แล้วนะครับไม่ใช่แค่ Minecraft with Hopper เท่านั้นนะ ลดไอ้ที่เป็น with Hopper เอ้ย with Minecraft with ทุกอย่างอ่ะ ก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะครับก็คือ drop มาเป็นอันๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มันมีอะไรนะเตาใช่ไหม Minecraft with Furnace ก็ ทุบแล้วก็กลายเป็นชิ้นของมันเลยนะครับแล้วก็ตารางในการ craft เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกล่องอยู่ข้างบน Minecraft อยู่ข้างล่างไม่จำเป็นแล้วนะครับตอนนี้เป็น shelfless แล้วนะครับก็คือวางตรงไหนก็ก็ได้ทั้งนั้นนะครับมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการเอาไปทำ contraption ต่างๆนะฮะพูดถึง Allay แล้วนะครับ Allay เนี่ยจะชอบเสียงของ note block มากนะฮะถ้าเกิดว่าเรามี note block อยู่แล้ว ได้ยินเสียงใน Allay จะติดอยู่กับ note block นี้เป็นเวลาสามสิบวิแต่ถ้าเกิดว่า เอาไปนั่งในนี้เฉยเลยแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปสามสิบวิแล้วไม่มีเสียงดังอีกรอบหนึ่งน้องก็จะบินหนีนะครับ ก็ใช้ วงจรอันนี้ได้เนาะในการที่จะทำให้ note block มันมีเสียงแต่ถ้าไม่อยากให้ note block มีเสียง Minecraft ก็เพิ่ม option มานะครับนั่นก็คือเราเอาค่ะเราเอาขนแกะไปวางนะครับไม่ว่าจะเป็นพรมหรือว่า block of wool ก็สามารถที่จะกลบเสียงของ note block ได้ถ้าเกิดว่าเราเอาวางไว้ด้านบนนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือตัว Ancient City ตอนนี้มาแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้มันมาในตัว snapshot Experimental นะครับแต่ตอนนี้มาเป็น snapshot จริงๆแล้ว นะก็ อ่ามี structure ที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ ก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นว่ามันมีขนแกะนะครับ ซึ่งขนแกะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือเดินแล้วมันจะไม่มีเสียงไปหาตัวอะไรนะ sculk sensor ใช่ไหม ใช่ ถ้าเราเดินบนขนแกะหรือพรม มีไหมมีเสียงไหมมีเสียงไหมเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินหรือกระโดดอะไรเงี้ย มันจะมีแสงเสียงไปหาเซ็นเซอร์นะครับ แต่ถ้าเดินบนพรมน่าจะไม่เป็นไรมั้ง ใช่ เดินบนพรมไม่มีเสียงนะครับ sculk sensor จับไม่ได้ แต่ถ้าลงมาที่หิน จะมีเสียงทันทีเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ก็เพิ่ม option ในการสำรวจให้เราได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็มีกล่องแน่นอน แต่กล่องเนี่ย กล่องสมบัติเนี่ย มันก็จะมีตัว trigger เป็นกับดักเอาไว้อยู่นะครับ ก็เอาไว้เรียก warden ได้เนาะอ๋อ warden มาแล้วใช่ไหมแล้วทุกคนจำได้ใช่ไหมว่า warden มันมาแล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีพวกอะไรเนี่ย ของเยอะแยะมากมายนะครับ มีสมุงสมุด มีจะมีหนังสือ enchant พิเศษตัวหนึ่งนั่นก็คือไอตัวอะไรนะ Sneak Swift Sneak นะครับซึ่งก็ต้องสุ่มดูอะในในนี้มันมีหลายกล่องมากครับ มีทั้งแผ่นเพลง มีโอ้เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวไว้เปิดอีกทีนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ทุกอันมีประโยชน์นะ ไอไอไอสะพานไม้อย่างนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ไอไอเสาไม้อันนี้ก็คือไอ tower ไม้อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผม ก่อนหน้านี้มันไม่มีเนาะ ก็ก็ก็ใหญ่มากครับ เหมาะสำหรับการสำรวจก็ต้องระวัง warden อย่างเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ตรงกลางนะฮะ แท่นตรงกลางก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดกันจริงหรือเปล่า กล่องเนี้ยมันจะมีแต่ golden carrot เกิดเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็แปลกประหลาดมากทำไมถึงต้องเป็น golden carrot ก็ไม่รู้นะครับ อ๋ออ๋อเพิ่งเห็นนี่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 คือเขาเรียกว่ายังไง คือ warden เนี่ยมันมันเหมือนกับเป็น structure คล้ายๆกับพวก villager อ่ะ คือมันก็จะมีบ้านนู้นบ้านไอ้ villager มันก็จะมีบ้าน blacksmith มีโบสถ์มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีแบบรูปทรงนี้ตรงกลางไอ้ตรงนี้เป็นตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย เป็นอาคารนี้ก็จะมีอีกอันนึงก็แล้วแต่จะ random ออกมาได้นะครับ และอันใหม่ที่มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาก็คือนี่ครับ มันเป็นเหมือนแบบหิมะหิมะอะไรสักอย่างหนึ่งมันควรจะมีกล่องข้างในใช่ กล่องข้างในนี้จะมีแต่พวกเอแพ็กไอซ์นะครับ แล้วก็อาหารแล้วก็หิมะอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็นี่แหละ Warden โผล่ขึ้นมา อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เอิมอยู่แถวนี้แหละ อ่า Warden จริงๆมี buff ด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ก็คือเรามาแวะดูตรงนี้ก่อนนะครับ เจ้าจุดตรงนี้เขาเรียกว่า center ของ Ancient City นะครับ ซึ่งมีน้ำอยู่ และมันมีความลับอยู่ข้างในครับ ผมเข้าใจไม่ผิดก็คือถ้าเกิดว่าเรากินอะไรนะ ใช่ไหม เราต้องกินอะไรแถวๆนี้ เราต้องกินอะไรแถวๆนี้ไหม คือ คือมันมี มันมีทางเข้าเว้ย มันมีทางเข้า ทางเข้า ทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้า คือผมกำลังตามหาอยู่ก่อน คือ คือ คือข้างในมันมีทางเข้า อ่า โอเค นี่ไงทางเข้ามันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าวิธีที่จะเข้ามาได้จริงๆแล้วคือให้ ให้อะไร ให้กิน ให้กินอาหารหรือทำเสียงให้มันมี เขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือนเลเวลแปดนะครับ สังเกตจากการที่มันเอา comparator มาต่อเนาะ เห็นป่ะ นี่มี redstone มีสัญญาณ redstone นะครับ แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดออก เห็นว่า เนี่ย แต่ผมแค่ยืนกินไม่ถูกที่เฉยๆเมื่อกี้นะครับ และข้างล่างเนี่ย หน้าตามันเหมือนจะเป็นแบบ เอ่อ ไม่ได้มีความลับ ไม่ได้มีสมบัติอะไรนะ แต่เหมือนแบบเป็นห้องสอนการใช้วงจรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแบบยิงเป้าแล้วก็ทำให้piston ด้านบนดันขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเอาตัว comparator มาต่อกับโพเดียมเวลาเปิดหนังสือแล้วมันก็จะมีสัญญาณ redstone ออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยไออันนี้ก็ด้วย ไออันนี้ก็อะไรเนี่ย เรื่องตัวการทะลุ อ่า อันนี้เป็น transparent block อ่า อันนี้เป็นบล็อกเต็ม ทะลุไปโดนแสง อ่า อะไรอย่างนี้นะครับผม redstone repeater ในการใช้ในการทะลุบล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการสอน ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมีสอนแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ก็มันก็จะเป็น structure ที่สุ่มๆมานะเนาะ เออ ก็ ก็เป็นความลับที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป้าหมายจริงๆของเราเนี่ย ก็จะเป็นพวกกล่องต่างๆใน อ่า ใน Ancient City ครับผม แล้วก็ตามหาตัว Swift Sneak เนาะ ซึ่งผมรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้แล้วว่ามันทำให้กดย่อเดินได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ไอ้เจ้าตัวตรงกลางเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่าจะเป็น Portal นะ แต่ก็มันยังไม่เพิ่มเข้ามาว่าเป็น Portal อะไรนะครับ ตรงก็คงยังต้องติดตามตอนต่อไปเนาะ จุดไฟแล้วไม่ติดนะครับ ไอ้บล็อกตรงนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่มันคือ Reinforced Deep Slate นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะได้มาเนาะ แล้วก็แข็งกว่า เรียกว่าแข็งกว่าตัว Obsidian แบบมากมากมากถึงมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ทุบแบบทุบนานมากนะครับ piston ก็ดันไม่ได้แล้วนะ สมัยก่อน piston มันดันได้นะครับผม ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร หรือว่าใช้แค่ตกแต่งเฉยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ต้องติดตามกันต่อไป ทุกคนหวังว่ามันจะกลายเป็น portal เอาไปอีกมิติหนึ่ง ก็รอดูนะครับ เผื่อๆ April Fool Day น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับ portal นี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้ผมออกมาทดลองเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ เอ่อ ปิดได้แล้วมั้ง เอ่อ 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 ผมจะปิดมันยังไง โอเค ก็คือก่อนหน้านี้พอใช้ตัว Sculk Catalyst แล้วเนี่ย เขาบอกว่ามันจะไม่มี Sculk Trigger เกิดนะครับ ในตัว ยี่สิบสอง ดับเบิลยู สิบสาม เอ เนี่ย แต่ปัจจุบันนี้มันกลับมาเกิดอีกแล้วครับ ปัญหาก็คือว่าเขาได้มีการบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น Sculk Trigger ที่เกิดจาก Catalyst แล้วแล้วก็มันจะไม่สามารถเรียก Warden ได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไปเดินเหยียบย่ำมันสักกี่ครั้งหนึ่งก็ก็ตามนะครับผม ก็ไอ้พวกโอ้เสียงดังมากเลย ถ้า Trigger เนี่ย ถ้าทั่วไปเนี่ย ถ้าจะเรียก Warden เนี่ย มันจะต้องเป็น Trigger ที่เกิดตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับผม มันถึงจะเกิดได้ ถึงจะเรียก Warden ได้เนาะ ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัว Sculk Trigger เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมใส่ Enchant ตัว Silk Touch แล้ว มันจะทำให้นี่เข้าสู่ Survival Mode มันจะสามารถทุบ Trigger กลับบ้านได้นะครับ โบะอ่า อย่างนั้นนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าถ้าจะเรียก Warden เนี่ย ก็ต้องไปเอา Trigger ที่เกิดตามธรรมชาติเท่านั้นนะเนาะ อย่างเงี้ย เหยียบให้ตาย Warden ก็ไม่มานะครับ โอเค ต่อมาก็คือ Advancement นะครับ ผมมีการเพิ่มเข้ามา สาม อันนะครับสำหรับ Advancement หรือ Achievement ในสมัยก่อนเราเรียก Achievement ใช่ไหม นั่นก็คืออันแรกเลยที่พาไปดูกันที่เราทำไปแล้วนะครับ ที่ทำกันเมื่อกี้ก็คือ It Spread นั่นเองนะครับ เกิดจากการที่ฆ่ามอนใกล้ๆกับตัว Sculk Catalyst นั่นเองนะครับ ก็จะได้ Advancement อันนี้เนาะ อันต่อมานั่นก็คือเราจะเป็นที่จะต้องมีลูกออสก่อนนะครับ Tadpole อ่านี่ไง แล้วก็ต้องมีถัง ถังเปล่าสักอันนึงเนาะ นี่ลงน้ำมาแล้วเสร็จแล้วก็จับลูกออสใส่ถัง โบะ เอ๋ทำไม Advancement มันไม่ขึ้นน่ะ Bucket Bucket นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการจับเจ้าตัวลูกออสอยู่ในถังนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจับไปแล้วเมื่อกี้ ทำไมถึง ใช้คำว่า bucket bucket ก็ไม่รู้ คุณคุ้นๆว่าเหมือนเป็น mod หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้ Bukkit เนี่ยเอาไว้สำหรับทำทำ plugin ใช่ไหมเออทำไมใช้ชื่อนี้ก็ไม่รู้ครับ อันสุดท้ายครับ นั่นก็คือการที่เรามีเจ้าตัว Light Fog Fog Light สามสีอยู่กับตัวนะครับผม ก็จะได้ achievement อีกอันนึง ปุ๊บ ก็จะได้ Our Power Combine นะครับผมก็จะเป็น achievement ที่ได้จากการเก็บตัว Fog Light สามอันติดกันนั่นเองนะครับ เอ๊ะแล้วทำไมเมื่อกี้ผมไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวลองอย่างนี้สิอ่าได้แล้วบัตกิตบัตกิตนะครับผม Advancement แบบนี้ต้องอยู่ใน Survival Mode ถึงจะได้นั่นเอง โอเค ทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัว Creeper สองตัวนี้แล้วก็สองตัวข้างนอกเนี่ยมันจะไม่เดินมาเหยียบรางรถไฟนะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในก็ออกไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวที่อยู่ข้างนอกก็เข้ามาข้างในไม่ได้นะครับ อันนี้ทางโมแจงเหมือนโดนร้องเรียนว่า เอ้ย พวกซอมบี้มันเดินเข้ามาบนรางรถไฟ แล้วมันทำให้รถไฟฉันหยุดระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยทำไอ้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้มันทีแรกมันดันไปใส่กับ Warden ไอ้ผมก็ไม่รู้ไง ก็เอ่อนึกก็ไม่รู้ว่ามันมีนะครับ จนกระทั่งว่าเออ Warden ตอนนี้มันโดนแก้ไขแล้วนะครับ ก็คือ Warden เนี่ยไม่สนแล้วนะว่ามันมีรางรถไฟไหม มันก็จะเดินออกมาอย่างเดียวเลยครับ เออ ถ้ามีรางรถไฟมันก็เหยียบได้นะครับ มันไม่กลัวเหมือนพวก Creeper อะไรพวกนี้นะครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็ป้องกันการที่เราจะโกง <laughs> ตัว Warden อีกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับ Minecraft ตัว ยี่สิบสอง ดับเบิลยู สิบสาม เอ นั่นเองนะครับผม ก็ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปตอบไปคอมเมนต์ตอบอะไรพวกนั้นนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ทุกไลค์จะทำให้อัลกอริทึมมันพาพี่ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ กด Subscribe เอาไว้ด้วยถ้าอยากจะดูตอนต่อไป กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะ ผมก็รู้ว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆกระดิ่งมันก็มีผลกระทบกับช่อง YouTube ถ้าเกิดไม่กดอะไรอย่างเงี้ย กดก็ไม่กดมันมีผลกระทบแตกต่างกันนะครับเอาล่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ